สวัสดีทุกคนครับนี่คือ Sprunksters ต่อจากสปังกี้นะทุกคนครับเดี๋ยวนะผมมีความแปลกๆ1 2 3 4 5 6 7 ตัวตัวละครเหมือนสปังกี้หมดเลยแต่ว่าเสียงจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแล้วมันมีตัวพิเศษด้วย2ตัวทุกคนมี tab คืออะไร TBA คืออะไรไม่ได้ tab หรอกจะเป็น TBA เฮ้ยเรามาดูตัวแรกก่อนผมไม่มั่นใจว่า mod เนี่ยมันจะแตกต่างกับสปังกี้หรือเปล่านะอันนี้คือ Sprunksters เฮ้ย เอ้ยเสียงต่าง เสียงเหมือนกอง ของดุริยางค์อะเนี่ยกองดุริยางค์ก็ชัดเลยอะ รูปลักษณ์เขาเปลี่ยนไปนะเหมือน orange นี่ มีหู ที่งอขึ้น แล้วก็ตัวสูงขึ้น มีผมด้วยตอนนี้ เฮ้ยภาพดูดีขึ้น Sprunksters ตอนนี้ครับตัวต่อมา Red จะเป็นอย่างไรเฮ้ยมังกรเหรอ กลายเป็นมังกรไปแล้ว มีเขี้ยวมันไม่ได้เขี้ยวดิมันเป็นผม3เส้นอยู่บนหัวรู้สึกว่ากระตุกป่ะ ใช่ไหม แต่พอมันจบปุ๊บมันจะกระตุกป่ะ เนี่ย หัวมันเห็ดเลยอะมาริโอจะชัดเลยตัวต่อมาหัวฉาบ What เฮ้ย เฮ้ยมันเอาหัวปิด ฉาบเลยอะ ตึกจอดสองตัวลงกันดิ บอยโอ้ เฮ้ยมันคือจังหวะกองตึกตึกโป๊ะตึกตึกตึกโป๊ะเฮ้ยออกมาดีแน่ผมว่าน่าจะใช่ดูฟันบ๊อบดิ วุ้ง ตึงตึงตึง เฮ้ยมีความน่ารักขึ้นเยอะเลยอะทุกคนดูดิ ดูแอนิเมชันที่เขาขยับ ดูมันไม่แข็งกว่าเดิมอะมันเหมือน มันไม่ได้เป็นภาพ2มิติแบบแต่มันภาพ2มิติแหละแต่มันทำให้ดูเหมือนภาพ3มิติให้ได้อะ เป็นเวอร์ชันพัฒนาขึ้นป่ะเนี่ย ต่อมาครับตัวต้นไม้เฮ้ย โอ้ เหมือนกันการเขย่าของ กำกับจังหวะนะทุกคนแล้วผมของเขาคือจะขยับตามจังหวะด้วยอ่ะมีดอกไม้อยู่บนหัว3ดอก เนี่ยทุกตัวจะมีแขนแบบงอหมดเลยนะ เหมือนใส่ชุดมากกว่า ที่เป็นตัวของเขาเลย มันเป็นการใส่ชุดเสื้ออะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความพิเศษอะไรหรือเปล่าแล้ว BLACK เนี่ยจะทำให้ตัวเนี่ยติดเชื้อหรืออะไรไหมเพราะว่ามันเป็นอีกโหมดหนึ่งเลยแล้วไงส่วนตัวนี้2คนโบนัสพิเศษจะเป็นอย่างไรลองไปดูตัวเองก่อนครับ วู้ วู้ ดึงดึง เขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ นี่เฮ้ยเสียงมันไปออกดนตรีจริงๆอะต่อมาเฮ้ย ตึงตึงต่อเฮ้ย เสียงดีอะเสียงมันคล้ายๆกับ การเคาะแก้วกับขวดกระป๋องเลยอะ เฮ้ยหัวมันมีผมเลยนะดูดิ ตั้งตึงตึงตัวต่อมาครับ VR ครับ เฮ้ย มีเจ็ตแพ็กอยู่ข้างหลังด้วย หัวลำโพง ที่ไม่ใช่รถไฟนะ VR ตอนนี้เห็นตาเขาละ เหมือนเป็น VR ที่จมูก เสียงออกมาคือแบบเป็นอวกาศมากเลยอะ เสียงคือออกไปทางอวกาศเลยอะต่อมาครับเป็นตัวไซย่าที่ไม่มีปากนะเฮ้ยแต่มีนี่ไม่มี เฮ้ยเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเลยเสียงตัวเนี้ย เฮ้ยดูดิ ดูเจ้า ตัวเขียวดิ นี่เขามี โซนิกแน่ๆผมว่าโซนิกไงก็โซนิกร่างเขียว ต่อมาเป็นหมี ว้าว เครื่องตี นี่ถ้าเกิดเป็นของประเทศไทยเนี่ยจะเป็นระนาดได้เลยนะเฮ้ยเป็นไงอ่ะขอลองสองตัวดิ ไป โย โย ผมอาจจะไม่มีเสียงเท่าไหร่นะทุกคนครับยังไปได้ไม่สุดตอนนี้ เฮ้ยเพลงคุ้นๆเฮ้ยเพลงคุ้นๆ ตึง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 เพลงอะไรอ่ะ เพลงอะไรกันแน่เนี่ยคุ้นมากเลยต่อมามันโอ้ยมังกรใช่ปะหรือปลา เฮ้ยมังกรเป็นคัดเป็นเครื่องเป่าแล้วตอนนี้ ตัวนี้ก็มังกรนะเนี่ย อ๋ออันนี้ไม่ใช่มังกรอันนี้เป็นซาตานอันนี้มังกร อันนี้ก็มังกรนะ ตอนนี้ไม่ใช่มังกรเฮ้ยพ่นไฟด้วยแต่ว่าตัวต้นไม้ครับว้าวเปลี่ยนไปปะรูปลักษณ์คือเปลี่ยนไปเยอะเลยนะกลายเป็นแบบ แต่น่ารักมากเลยมอสเนี่ยกลายเป็นมอสที่ ดูดีแฮะตอนนี้เท่านั้นนะไม่รู้ว่ากายร่างจะเป็นอย่างไรหรือเปล่าอาจจะไม่กลายก็ได้เพราะไม่เจอมานานแล้ว เฮ้ยมันมีคลื่นเสียงข้างบนด้วย เป็นคลื่นไฟฟ้านะ เป็นแบบแอนิเมชันที่ดูน่ารักไปแล้วอะ แล้วดูปากตามเสียงด้วยอะ ตัวต่อมาเลยครับนายอำเภอไป วู้ ตีคอร์ดตีคอร์ดตึ๊ดตึ๊ดตึงตึ๊ด นี่คอร์ด E คอร์ด E dim sharp 7 minor F G นี่คอร์ด O O X 5 คอร์ด A minor sharp 10 F 12 C 4ครับผม จุกู ต่อมาเป็นตัวเดียวที่สปังกี้มีคำร้องนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะมีหรือเปล่าต้องลองดู
I have never felt so spunky than before. And as we sing, we lift our moods up even more.
เฮ้ยดี อ่ะ
If you want to feel alright, we surely would.
เฮ้ ยดีอ่ะ เข้ากันมากเลยนะ
Never mind, so come along and sing with us in 1, 2, 3, 4.
ถ้าดีกีตาร์เข้าไปด้วยเข้ากันมากเลย นะ ไป
I have never felt so spunky than before.
จู้
And as we sing, we lift our moods up even more. If you want to feel alright, we surely would.
เติมจังหวะเข้าไป
Never mind, so come along and sing with us in 1, 2, 3, 4.
ไป
I have never felt so spunky than before. And as we sing, we lift our moods up even more. If you want to feel alright, we surely would. Never mind, so come along and sing with us.
เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ เสียงอะไรอ่ะ เสียงมันแมวเลยนะ มันด้าปะเนี่ย เฮ้ยดีดีดูดีดูดี มาดูพิงกี้ต่อไปนะทุกคนครับแต่กลายเป็นกระต่ายสีชมพูไปแล้วอะน่ารักมากขึ้นเลย เป็นยังไง วู้ดูดี ไป เจวินเหรอ โว้ เสียงดูดุขึ้นนะดูหน้าตาเขาดุขึ้นนะแล้วก็ยังสวมฮูดเหมือนเดิม ผมยังไม่ลองสีดำนะทุกคนครับผมจะลองดูว่าตัวพิเศษเนี่ยจะมีความพิเศษตรงไหนก่อนแต่ก่อนจะไปดูตัวพิเศษเรามาขอรวมเสียงก่อนแป๊บหนึ่ง เอาจังหวะเข้ามาก่อน ไป โจโจ เฮ้ยเจ๋งว่ะ ดึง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 วู้ เอาตัวเขาจังหวะมาหน่อย เออดีมาก สยามา ไป โอ้ตันดีอ่ะต่อมาเป็น มังกร ไป โอ้ โอ้ยดีมากคือจังหวะกลายเป็นแบบดู dark ขึ้นไปเลยอ่ะ เอาพิงกี้ออกนะทุกคนครับผมจะเอาตัวพิเศษเข้ามาหนึ่งตัวก่อน โอ้ยตัวอะไรอ่ะดูดิ เสียงอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ตึงตึงตึงเฮ้ยเพลงคุ้นๆมากเลยอ่ะ ไอ้นี่มันตัวมาตาดไม่ใช่หรอ ตึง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 เพลงนี้มันคุ้นมากเลยอ่ะมันเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลยนะ ตัวสุดท้ายจะเปลี่ยนหรือเปล่า หรือจะจบแค่นี้ ใส่ไปเลยครับ คืออะไร เฮ้ย มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง โอ้เป็นเสียงของเปียโนนะที่ต่ำๆมากเลยอ่ะ มันออกทรงเหมือนหมากำลังคูเลย ทำอะไรได้บ้างเนี่ยไหนอะ เอา กดย้อนกลับไปดิอ๋อมาพี่เอาเฮ้ยเอาแล้วทุกคนครับดูดิตัวแรกเป็นยังไงอะเฮ้ย ตึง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  อุ้ยดูแน่นขึ้นตัวต่อมาเลดเฮ้ยยังไง โอ้วิเสียงแน่นขึ้นที่เคาะลงมาคือแน่นมากอะ เละ เปลี่ยนไปเยอะนะเสียงจะเปลี่ยนหรือเปล่าดูดิ เฮ้ย โอ้ย มีรัวตอนท้ายฟันบ๊อบมาต่อเลยเฮ้ยแขนขาดกลายเป็นเหลือแค่สายไฟแล้วตอนเนี้ย จังหวะโคตรดีเอาละผมว่าเพลงมาแน่ต่อไปเฮ้ย คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเหมือนเขากำลังแบบเศร้าเลยนะตอนเนี้ย มันเจออะไรมาไม่ดีแน่ๆเลย ต่อมาครับคือเฮ้ยยังไง โอ้เสียง dark ขึ้นเสียง dark ขึ้น น่ากลัวขึ้น เฮ้ ต่อมาหัวทั้งหมด เฮ้ยมันตีคำเผาเลยทุกคน เหมือนโดนเคาะขังโดนท้ออะ แต่ผมจำตัวไม่ได้แล้วตอนนี้กลายเป็นแปลกไปเลยดูดิ หัวไปไหนตัวไปไหน แล้วไอ้ถัง มันเป็นการเคาะอะเคาะอะไรสักอย่างหนึ่งอะเคาะฝาหรือเคาะถังอะแต่ดนตรีเริ่มเดือดแล้วนะตัวต่อมาครับ ไม่ใช่โอ้โห ฟันหายไปเลยหัวหายไปด้วยเสียงเหมือนเสียงโทรศัพท์เลยนะเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ หรือมันเสียงเกมอะโอ้ เฮ้ย ไอ้เพลงคุณเสียงมันควรจะเข้ากับตัวนี้นะ ผมเดานะว่าจะเข้ากัน ไป วู้ ตึงตึงเฮ้ยดีอ่ะดีเฮ้ยดีเลย ดีเฉยต่อมาครับทำไมเป็นอย่างนี้ไปแล้วอ่ะ ตึง เปลี่ยนปะ วนกลับที่เดิม วนกลับที่เดิม โอ้มีรูปลักษณ์ของหมีที่ตาหายไปนะ ตัวโอ้ สายล่าง มันเคยได้ยินเพลงนี้อีกอะ มันโคตรน่ากลัวเลยอะมันกลายเป็นพาชิตผีไปเลยอะ โอ้โห โอ้ โห เฮ้ยเปลี่ยนไปเลยอะนี่เป็นมังกรตัวใหญ่ไปเลย โอ้เดินมาแบบเท่ๆเลย โจโอ้โหต่อไม้นี่ขี้เกียจวาดแน่ๆผมว่า เสียงที่คุ้นเคย กับ ความน่ากลัวที่ คุณเราไปทีละตัวทุกคนครับต่อมาเจโร่ โอ้โห เสียงอะไรอ่ะ ทำไมไปดูน่ากลัวจังอ่ะดูดิ ดูรูปลักษณ์ดิตาหายไปอ่ะแล้วไม่ยิ้มด้วยอ่ะ ซาตานดีกีตาร์ไงโอ้ วู้ ไปครับตัวต่อไปทีวีจะโอ้โหไม่น่าจะใช่ทีวีเดิมแล้วตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสียงมีการขาดหายด้วยนะแล้วเร็วเหมือนกันเป็นฮิปฮอปเลย เฮ้ยเจ๋งอ่ะเฮ้ยทำเจ๋งเด็ดจำได้ดี เรื่อง เฮ้ยมีคำร้องเหรอ What What รอบนี้น่ากลัวมากที่เราจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า ยังไง มีอะไรพิเศษไหมโชว์ให้ดูหน่อย โดนเย็บทั้งตัวเลยนะ ไปโดนอะไรมาเนี่ย โอ้ มาบูครับโอ้มาแล้วของแท้ เฮ้ย เฮ้ย ดูที่ตา ดูที่ตา What วู้ รวมตัว ยา วู้ เรายังไม่ดูตัวพิเศษนะทุกคน ขอร่วมเสียงก่อน โอ้โห คนน่ากลัว จังหวะมา โอ้โหโคตรดีอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวมาผิดงาน โอ้ เอาตัวนี้ออกละเพลงมันเปลี่ยนละเพลงมันเปลี่ยนสไตล์ละ จะเข้าไหมเนี่ยบันบ๊อบเนี่ยอยากรู้มากเลย บาย ดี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  ไม่จะมีอันนี้นะทุกคน ไม่ออก อาทิตย์มาด้วย อันนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า ต้นไม้ครับต้นไม้ กีตาร์มา ชู เสียงดี โคตร dark ผมจะลองใส่ BLACK ดูนะทุกคนจะเป็นอย่างไร ลองดูกันว่าเสียงเขาจะเป็นอย่างไรเฮ้ย ดูดิเสียงเหมือนการคำรามของอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ไม่หยุดด้วยนะทุกคนดูดิ มันคือยักษ์ชัดๆเลยอะ ว้าว สองตัวสุดท้ายแล้วทุกคนจะเป็นอย่างไรลองดูดิตัวนี้มังกร ไม่น่าจะเข้ากับดนตรีเราแน่นอนหรือไม่แน่จะเข้าตัวนี้ ไปไปไป เจาะเจาะ ดีครับดีครับ มาครับปาตาตัวท้าย เฮ้ยของแท้ของแท้ เอา โอ้โคตรดี โคตรดีโคตรดีโคตรดี สำหรับคลิปนี้ใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามน้องเจเราเนยด้วยครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นไงไปติดตามด้วยล่ะคลิปนี้ทุกคนคิดว่าตัวไหนเป็นตัวที่ทุกคนชอบที่สุดผมชอบตัวนี้ครับทุกคนครับ วู้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ดี ดี ไป โชว์